ใครที่อยากได้บลูทูธติดหมวกกันน็อกมาที่นี่เลย SENA Thailand เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้ที่บูธเนี่ยมีสินค้าอะไรน่าสนใจและมีโปรโมชั่นอะไรบ้างไปดูกันเลย
บูธ SENA Thailand ค่ะ วันนี้นะคะเป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะบูธ SENA Thailand ได้มาร่วมงาน Motor Expo นะคะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ แล้วก็ที่ร้านนะคะจะขนตัว demo SENA นะคะ ตามนี่เลยค่ะโต๊ะยาวๆนี่เลย ก็คือมีประมาณ 12 รุ่นด้วยกันนะคะ ลูกค้าที่มาร่วมงานนะคะ สามารถแวะเข้ามา test ลองเล่นสินค้าจริง แล้วก็ลอง test ฟังเสียงได้เลยค่ะ แล้วก็พิเศษสุดๆนะคะ วันนี้เรามีโปรที่ในงานเท่านั้นนะคะ ในงานจะลด 10-15%ค่ะ พร้อมรับประกันตัวเครื่องถึง 3 ปีเต็มเลยนะคะ ลูกค้าสามารถดูหมวกที่งาน แล้วก็สามารถเอาหมวกเนี่ยเข้ามาติดตั้งที่บูธ SENA Thailand ได้เลยนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เป็น SENA รุ่น 60S ค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าสามารถแวะเข้ามาดูตัวจริงที่ร้านได้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ ตัวนี้รุ่นขายดีมากๆเลยค่ะ เป็น SENA รุ่น E30 ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด เพิ่งเปิดตัวที่งาน EICMA ประเทศอิตาลีนี่เองนะคะ เป็นหมวกที่ทาง SENA นะคะ ผลิตขึ้นมาเองนะคะ ตัวนี้นะคะพิเศษยังไงก็คือ built-in SENA รุ่น 60S ตัวท็อปใหม่ล่าสุดนะคะ เข้ามาในหมวกใบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีระบบแมสอินเตอร์คอมนี่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นไฟฉายตรงนี้สามารถปรับสีปรับแสงผ่านแอปพลิเคชันได้นะคะ ด้านหน้าจะมีไฟฉายนะคะ กดผิด นี่ค่ะ ลำโพง built-in ในหมวก จบที่ SENA หมวกใบนี้ใบเดียวเลยค่ะ ตัวนี้ราคานะคะ เปิดตัวพิเศษในงานสำหรับลูกค้าที่อยู่ในงานลด 20%ค่ะ ราคาเต็ม 18,900 ลดในงานก็เหลือประมาณ 16,000 บาทค่ะ